วันหนึ่งที่รถได้ขายไปจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยครับเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเริ่มรู้จักว่าไฮบริดคืออะไร เขาไม่แตกต่างจากจากรถที่เป็นเบนซินน้ำมันล้วนเลย เรื่องของความทนทานของเขาด้วยด้วยโตต้าทำนะครับ ความทนทานของเขาคือเกินเบอร์ต้องพูดคำนี้ เราทำรถไฮบริดเขาก็เลยเรียกผมเต้ยรถถ่าน จากนั้นก็เป็นชื่อที่คนรู้จักกันว่าคือเต้ยรถถ่าน แต่ก่อนเนี่ยครับอู่ผมเนี่ยเลสกาลาสี่สิบหกเนี่ยอยู่ที่แถวกิ่งแก้วสี่สิบหกเราทำแต่รถแข่งอย่างเดียวครับคือผมอ่ะตั้งชื่อคำว่าเลสกาลาดก็คือโรงรถที่สร้างรถแข่งเพื่อให้คนไทยได้แข่งกัน จากนั้นจะมีจุดเปลี่ยนอยู่วันหนึ่งก็ตรงที่เต็นท์เพื่อนนะครับซื้อรถไฮบริดเข้ามานะครับเป็นพีอูดเสร็จแล้วเพื่อนเนี่ยขายให้กับผู้กำกับท่านหนึ่ง search ค่าใช้จ่ายดูจากที่ที่โชว์รูมนะครับว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันประมาณหลักแสนเขาก็เลยบอกว่าด้วยด้วยกำไรส่วนต่างของเขามีอยู่ประมาณแค่ ห้าหมื่น บาททำยังไงที่จะ save cost ดีผมก็เลยมาทำรถให้ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ซ่อมรถไฮบริดจริงๆนะครับผมจำได้ว่าครั้งนั้นเนี่ยผมซ่อมไปคิดค่าใช้จ่ายเขา เจ็ดพัน บาทแต่ตัวเองเนี่ยควักตังค์ตัวเองเนี่ย สองหมื่น บาทเนื่องจากว่าทำ spiral เขาขาดเรื่อง rack เรื่องอะไรทุกอย่างมันต้อง mark หมดเพราะไม่งั้นเซ็นเซอร์เขาไวมากเขาจะขึ้นเลยทันทีนะครับก็เป็นจุดกำเนิดของการได้เริ่มซ่อมรถไฮบริดมาส่งเต็นท์นะครับแล้วเต็นท์ก็เลยแนะนำต่อให้เพื่อนเพื่อนเองพอเห็นผมใช้รถไฮบริดก็ใช้ตามกันหมดเลยคราวนี้ ตอนนี้คนไทยเนี่ยเริ่มรู้จักไฮบริดเยอะขึ้นนะครับหัวใจของไฮบริดจริงๆคือหนึ่งความเงียบสองนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับสามการทำงานของไฟฟ้ากับเบนซินที่เขาทำงานร่วมกันเนี่ยครับคือเขาทำงานได้ได้ค่อนข้าง smooth มากแล้วสิ่งที่เป็นจุดเด่นของไฮบริดจริงๆก็คือเรื่องของความเงียบแล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับอัตราเร่งที่ดีนะครับที่เขาทำงานร่วมกันคือผมมองว่าไฮบริดในเมืองไทยเนี่ยไม่ไม่ไม่ตายจากไปแน่นอนเช่นเดียวกันตัวรถที่เป็นเบนซินล้วนหรือเครื่องยนต์ก็ไม่ตายจากเมืองไทยนะครับเบนซินไฮบริดทั้งหลายของเมืองไทยจะยังอยู่ต่อไปผมคิดว่าอย่างเร็วสุดคือห้าปีอย่างช้าสุดคือสิบปี จริงๆผมอยากจะบอกว่าผมกำลังจะเปิดโปรโมชั่นเดือนพฤษภานี้ว่าผมเนี่ยทำไฮบริดเฉพาะรถของ พี อู เนี่ยครบ ห้าพัน คันแล้วนะคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของไฮบริด ที่เป็น พี อู ทั้งหมดในเมืองไทยแล้วส่วนเรื่องของแคมรี่ก็มีปะปลายบ้างนะครับแล้วก็เล็กซัสอย่างเงี้ยครับ ผมเนี่ยเคยเป็นเซลล์ขายรถมาก่อนตอนนั้นพีอู๊ดเปิดตัวเนี่ยครับคือเรานั่งมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกด้วยด้วยราคาล้านสามที่เปิดตัวจะมีคนไทยใช้ไหมจะมีคนไทยปรากฏว่ามีคนไทยอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ที่สนใจเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆในการใช้เราเองก็ยังไม่ได้เข้าใจมากมายว่าว่าไฮบริดคืออะไรแล้วไฮบริดตอบโจทย์ยังไงจนมาวันหนึ่งที่รถได้ขายไปจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยครับผ่านมาเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเริ่มรู้จักว่าไฮบริดคืออะไรอย่างเช่นอย่างพ่อผมเองเนี่ยครับพ่อผมเนี่ยใช้รถเบนซินมาตลอดเลยพ่อผมถามทำรถไฟฟ้าคือรถไฟฟ้าคืออะไรผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นพ่อลองเอารถไปใช้ดูพอไปใช้ตั้งแต่นั้นมาคือใช้แต่ไฮบริดไม่ไม่ขับรถน้ำมันธรรมดาเลยแล้วรถทุกคันในบ้านผมก็คือเป็นไฮบริดหมดเลยถือว่าเป็นภาพลักษณ์ของเราเราเราใช้รถที่เป็นไฮบริดทั้งหมดลูกค้าทุกท่านที่มาหาผมเนี่ยเขาพูดอยู่คำเดียวว่า เราเคยได้ยินแต่ว่าใช้รถไฮบริดเนี่ยค่าซ่อมแพงมากค่าซ่อมแพงมากใช่ไหมฮะแต่คำตอบของเขาจริงๆทุกคนคนที่ได้ใช้ขับมาหาผมบอกว่าสิบปีไม่เคยซ่อมอะไรเลยถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว นะครับเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะช่วงล่างเริ่มหลวมบ้างแต่มันผ่านไปสิบปีแล้วครับแต่รถคันอื่นสามปีสี่ปีห้าปีเขาเริ่มซ่อมกันแล้วใช่ไหมครับนี่สิบปีเพิ่งจะเริ่มซ่อมกัน ผมเริ่มแข่งโตโยต้ากาซูเนี่ยครับเป็นเรื่องที่เขาเรียกความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแต่เด็กเนี่ยผมณสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเรายังไม่มีสถาบันสอนรถแข่งผมก็คือครูพักรักจำตามรุ่นพี่ไปตามเพื่อนๆไปแล้วก็ไปที่สนามแข่งรถแต่ตอนนั้นเราชอบรถมากเราก็เริ่มแต่งรถเพื่อที่จะทำให้แข่งได้แล้วนะครับลงแข่งครั้งแรกเนี่ยลงด้วยความบังเอิญมากแล้วก็คือเป็นความบังเอิญที่ลงวิ่งครั้งแรกเนี่ยคือทาง ที อาร์ ดี จัดงาน meeting ที อาร์ ดี ครั้งที่สองนะครับแล้วก็ได้ไปนั่งรถของพี่อัดสุทธิพงษ์สมิตชาติที่เป็นที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะครับที่ที่เป็นคนจัดการแข่งขันเนี่ยพี่อัดเป็นคนขับให้ผมนั่งแล้วจากนั้นเนี่ยผมนั่งแล้วก็คือคือรู้สึกว่าพี่อัดเนี่ยก็คือไอดอลของเรานะครับเราก็จะตามตามพี่อัดไปเราจะไปแข่งเพื่อให้แกเห็นหน้าแล้ววันหนึ่งที่ผมประสบความสำเร็จหรือว่าผมเนี่ยได้เข้าไปขับในนามทีมโตโยต้าแล้วเนี่ยผมจะบอกแกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็คือพี่อัดนี่แหละนะครับที่เป็นคนให้ก้าวเข้าไปในสนามแข่งนะครับ ผมแข่งมาสิบสี่ปีแล้วนะครับพีอุทเนี่ยผมทำมาสองปีแล้วนะครับได้เป็นพีอุทคันแรกในเอเชียเอ่อได้ลอง test วิ่งแล้วแต่ยังมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ยังต้องแก้ไขอยู่นะครับเนี่ยอยู่ในช่วงที่เรากำลังปรับปรุงแก้ไขปีนี้จะได้เห็นพีอุทวิ่งแน่นอนนะครับในรายการ เอ่อในรายการเปิดอย่างบุรีรัมย์นะครับอย่างสนามปิดบางรายการที่ผมจะวิ่งปีนี้นะครับ ผมเนี่ยทำเป็นเป็นสอง part part คันแรกของผมเนี่ยผมใส่เครื่อง Vios Turbo แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยผมให้ทางพี่ใหญ่เทอิน Master Shop เนี่ยครับสั่ง custom จากญี่ปุ่นมาใส่โช้คให้รวมถึงเบรกทุกอย่างตอนนี้คือพร้อมที่จะแข่งแล้วเป็นเป็นเป็นรถแข่งจริงๆนะครับส่วน step สองของผมเนี่ยคือผมเนี่ยจะไปดูงานที่เกาหลีเนื่องจากว่าเกาหลีเนี่ยมีรถแข่งที่เป็น Prius ตัวใหม่ที่เป็น plug-in hybrid ผมจะไปดูว่าเขามีวิธีการทำยังไงเวอร์ชันสองของเราเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นรถไฮบริดจริงๆแล้วมาวิ่ง โปรแกรมปีนี้นะครับที่ผมลงแข่งจริงๆเนี่ยคือผมจะลงรายการ Altis จี อาร์ นะครับของของของ Toyota Motor แล้วก็จะมีเรื่องของลง Super Endurance ปลายปีที่เป็นที่วิ่งยาวๆนะครับแล้วก็ดูอีกรายการหนึ่งเป็นรายการเมืองนอกครับตอนนี้ผมติดต่ออยู่แต่ว่าข้อมูลยังไม่ได้เยอะมากก็คือเรื่องของเอ่ออาจจะเป็นปีหน้าแล้ว ก็คือ Prius ที่เป็น Plug-in Hybrid ที่เกาหลีนะครับ